ต่างเป็นเรื่องที่สร้างสรรค์ในทางสังคม และเราผ่านเหตุการณ์สูญเสียมา เยอะที่ภาคอีสาน และวันนี้ เราจะมาพูดมาคุยกันดีๆ มาอ้างกันในเหตุผล และถ้าไปดูตัวผม สนธิญาสวัสดีผมเข้าไปแสดงความคิดเห็นของ Voice ที วี
ขอเข้าไปนิดนึงได้ไหมคะ
เกือบทุกเกือบทุกวัน ผมก็ชี้แจงในเรื่องของความที่ผมมีความคิด ผมก็โดนด่าโดนไล่สารพัดในส่วนนั้นแต่ผมก็ยืนยันบนความคิดของผมว่านี่คือความคิด และผมไม่เกลียดใครเป็นการส่วนตัว และผมทำจุดประสงค์หลักเพื่อ ให้สังคมให้ประเทศเราเดินไปสู่การพัฒนาเข้าไปสู่ระบอบประชาธิปไตยอย่างแท้จริง เหมือนวันนี้ที่ผมมายื่นก็คือยื่นเพื่อตรวจสอบ ในประเด็นที่ผมยื่นมาทั้งหมดสิบห้าประเด็น เพื่อให้เจ้าที่โปรดดำเนินการประการหนึ่งประการใดหรือถ้าเจ้าที่ตรวจสอบหมดแล้วไม่ผิดอะไรเลยก็คือไม่ผิด และที่ผ่านมาผมก็ยื่นอย่างนี้ตลอดไม่ว่าไปปอทที่ไหนก็ตามก็จะเชิญผมเข้าไปชี้แจงหรือเอกสารประกอบต่างๆมากมายผมก็นำไปชี้แจงให้เขาประกอบต่างๆบางท่าน ที่ไม่เห็นด้วยกับผมก็ฟ้องผม ก็ร้องผม ปัจจุบันนี้ผมมีเรื่องฟ้องอยู่ในศาลทั้งหมดห้าเรื่อง มีของพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ผมขออนุญาตยกตัวอย่างฟ้องผมอยู่สามเรื่อง มีคุณณชิต ฟ้องผมอยู่สองเรื่อง จันทร์อังคารที่ผ่านมาผมไม่ได้ไปไหนครับขึ้นแต่ศาล แล้วก็มีหมายศาลตลอดแพ้บ้างชนะบ้างก็ธรรมดานี่คือเรื่องความคิดเพราะฉะนั้นวันนี้โดยสรุปผมมาเพื่อ มาเรียกร้องและให้เจ้าที่ตำรวจเพื่อตรวจสอบความถูกต้องผิดถูกประการไหนอย่างไรเป็นหน้าที่ของเจ้าที่ตำรวจและผู้ที่เกี่ยวข้องจะดำเนินการต่อไปส่วนของผมทำงานฐานะ ในหน้าที่ของพลเมือง ที่เป็นไปตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญ ที่เป็นไปตามกระบวนการกฎหมายอาญาถ้าบุคคลหนึ่งบุคคลใดเห็นการกระทำที่เข้าใจว่าผิดหรือไม่ผิดหรือประการหนึ่งประการใดเพื่อหาบทสรุปก็ต้องยื่นให้เจ้าที่ส่วนนั้นพิจารณาและตรวจสอบไป ส่วนจะผิดหรือถูกอยู่ที่เจ้าที่ครับขออนุญาตกราบเรียน
คุณสนธยายกตัวอย่างที่เข้าข่ายน่าจะผิดมหนึ่งหนึ่งหกให้ฟังได้ไหมคะ ประเด็นไหน
กรณีการพูดเกี่ยวกับการชุมนุม ซึ่งถ้าไปอ่านมาตราหนึ่งหนึ่งหก ทั้ง ตัวแม่ ทั้งอนุสองและอนุสาม ในส่วนตัวผมว่ามันคาบเกี่ยว และในประเด็นของความเสียหายเกี่ยวกับพรบคอมพิวเตอร์หรือความเท็จ อย่างกรณีที่กล่าวว่า กรณีที่กล่าวว่า มีการกู้เป็นสิบสิบล้าน ผมว่าประเด็นนั้นไม่ถูกต้อง และอีกหลายประเด็น ที่เป็นข้อมูลที่ไม่ตรงกับความเป็นจริง ซึ่งเป็นหน้าที่ของเจ้าที่ตำรวจจะต้องโปรดกรุณาตรวจสอบข้อเท็จจริงดังกล่าวข้างต้นว่า บิดเบือนเท็จจริงหรือโกหกหรือไม่อย่างไร และที่ผมยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าผมไม่แน่ใจว่าคุณโน้ตได้พูดอย่างนั้นจริงหรือไม่ จึงเป็นหน้าที่ของผมที่นำสิ่งเหล่านี้มาให้บชน.เพื่อตรวจสอบว่าคุณโน้ตได้พูดจริงหรือเปล่า ในสิ่งเหล่านั้นที่เกิดขึ้นถ้าพูดจริง ผิดต่อกระบวนการกฎหมายประการหนึ่งประการใดหรือไม่ ถ้าไม่ผิดก็จบ มันจะได้เป็นมาตรฐานต่อไป ก็ประเด็นหลักจะอยู่ตรงนี้
พี่สนธิญาครับอย่างเมื่อวานนี้ที่ทางพี่ศรีสุวรรณโดนพี่มองเหตุการณ์นี้ยังไงครับ
อืม ผมว่าเป็นเรื่องปกติทางด้านความคิด ปกติความคิดนะ แยกให้ออกนะครับปกติความคิด แต่ในเรื่องของพฤติกรรมผมว่า ประชาชนคนไทยส่วนมากรับไม่ได้ และผมเรียกร้องว่าพฤติกรรมเหล่านี้ไม่น่านำมาสู่ กับความคิดที่เห็นต่าง ในครอบครัวก็คิดไม่เหมือนกันเลยครับ ผมกับลูกสาวก็คิดไม่เหมือนกัน ผมกับเมียก็คิดไม่เหมือนกัน แต่เรานอนบ้านเดียวกันได้เราอยู่บ้านเดียวกันได้อยู่บนพื้นฐานของการยอมรับซึ่งกันและกัน แต่การกรณีการใช้กำลังผมกลัวว่าถ้าใช้กำลังอย่างนี้วันนี้วันหน้าจะพัฒนาเป็นการใช้กำลังอย่างไร ก็เรียกร้องให้สังคมชุมชนพี่น้องประชาชนทั้งประเทศเพื่อโปรดตรวจสอบและพิจารณา โดย เคร่งครัดเพราะเรากำลังจะไปสู่การเลือกตั้ง เหลือเวลาไม่เกินห้าเดือนแล้วนะครับต่างฝ่ายก็ไปสู่การเลือกตั้งเถอะครับ ท่านพิจารณา ท่านสนับสนุนพรรคอะไรเอาเลยครับสนับสนุนการเลือกตั้ง จะเรียกร้องยังไงเลือกตั้งผลออกมายังไงให้ยอมรับกันและประเทศเราจะได้เดินหน้าเสียทีหนึ่ง นะครับส่วนตัวผมผมทำหน้าที่อย่างนี้ มาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบ ผมเคยร้องกลุ่มคนวันเสาร์ไม่ยอมเผด็จการที่ขณะนั้นจาบจ้วงคณะท่านพลเอกเปรมติณสูลานนท์ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ไปดูได้เลย ผมร้องตั้งแต่รองผู้การกองปราบ ขณะนี้ท่านเป็นตำแหน่งไหนแล้วผมไม่ทราบ ผมร้องมาแล้ว สิบหก ปีไม่ใช่มาร้องเฉพาะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา แต่ผมสนับสนุน ผู้ที่เข้าบริหารประเทศในลักษณะของซื่อสัตย์สุจริตไม่โกงไม่ทุจริตและไม่คอร์รัปชัน ถามว่ามีการบูลลี่กันได้ไหมได้แต่ผมยกตัวอย่างว่าประเทศสหรัฐอเมริกา มีเด็กอายุ สิบเจ็ด ปีชาวอังกฤษไปบูลลี่ ไปบูลลี่ ประธานาธิบดีบารักโอบามา โดนห้ามเข้าประเทศนะครับ มีชาวสหรัฐอเมริกาอยู่คนหนึ่ง ไป ใช้บทกลอนอะไรก็ไม่ทราบ บูลลี่ บารักโอบามาโดนจำคุกสามสิบสามปี สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นทั่วโลกที่เขาพยายามจะปกปักปกป้อง ผู้บริหารประเทศที่สำคัญถามว่านายกรัฐมนตรีสามารถที่จะบูลลี่สามารถที่จะคุยอะไรได้ครับคุณจะทำไงก็ได้แต่อย่าให้ไปละเมิดสิทธิเสรีภาพของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง รัฐธรรมนูญก็บัญญัติชัดเจนคุณสามารถมีสิทธิเสรีภาพในการกระทำต่างๆได้อย่างมีเสรีและมีสิทธิ ตามที่ท่าน กำหนดไว้แต่อย่าไปละเมิดบุคคลอื่น ก็เท่านั้นเอง ประเด็นหลักอยู่ตรงนั้นเองที่ขออนุญาตกราบเรียน ผมจะได้ยื่นหนังสือให้
ที่เรื่องเรื่องที่ร้องนี่เหมือนกับเหมือนกับเรื่องที่พี่ศรีร้อง
จะไม่ใกล้จะใกล้เคียงในประเด็นหนึ่งแต่อีกสิบห้าประเด็นจะไม่เหมือนกัน แต่ผมผมไม่ทราบผมผมเรียนนิดหนึ่งว่า กรณีคุณศรีสุวรรณนี้ผมไม่เคยติดต่อกับเขาเลย ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันผมเคยโทรไปที่คุณศรีสุวรรณสองครั้งคือเมื่อก่อนครั้งหนึ่งและเมื่อวานผมก็โทรไปถามและผมได้เบอร์คุณศรีสุวรรณมาจากน้องช่องสาม ผมขอเบอร์เข้าไป และผมไม่มีเรื่องที่จะติดต่อคุณศรีสุวรรณเลย ผมมีเรื่องติดต่ออะไรและการทำก็คนละประเด็นกันด้วยและผมทำเรื่องนี้มาก่อนตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ผมทำกับผมมาก่อนตลอดน้องๆได้เป็นผู้สื่อข่าวขณะนี้หลายท่านก็เป็นบกใหญ่อยู่ในนู่นแล้วเขาก็รู้จักผมตั้งแต่แรก และผมไม่ได้ไปรับเงินใคร แต่ผมศรัทธาและเชื่อมั่นในตัวของผมเองว่าสิ่งที่ผมสนับสนุนนั้น ผมทำไปตามที่ผมเห็นว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องและเป็นประโยชน์กับประเทศชาติเป็นหลัก เพราะฉะนั้นถ้าเรียนฝากไปด้วยผู้ที่เห็นฝั่งตรงข้ามนะครับ ก็ขอความกรุณาอย่ามาต่อยผมเลย เพราะว่าเดี๋ยวฟันหักเนี่ยผมก็ไม่รู้จะเอาตังค์ที่ไหนไปใส่ฟันอ่ะ หรือ สิบห้าประเด็นมีอยู่ นิดหนึ่งนะครับ ผมต้องหันดูข้างเลย
ใส่เสื้อลายสก๊อตมาด้อมๆอยู่ข้างหลังก็ต้องตกใจเลย
อะไรแล้วก็ที่เป็นใคร
จากไหนครับนะน้อง
หนึ่งก็คือตอนนี้ประเทศขับโดยรปภ
เห็นไปอยู่ข้างหลังก็เลยงง
อย่าบอกว่ายุทธศาสตร์ ยี่สิบ ปีแค่ ยี่สิบ นาทีก็นานเกินไปแล้ว คอมพิวเตอร์มีมันสมองประเมินผล แต่หน่วยความจำของท่านไม่มี เลือกลุงตู่ทำใจทำใจทำใจวันนี้รถติดเยอะหน่อย มีม็อบที่เราอยากไล่เขาก็ให้อภัยเขา ถือว่าเขาทำงานแทนเรา นโยบายขี้โม้ แรงงาน สี่ร้อย บาท ใจถึงพึ่งไม่ได้ สร้างปัญหาต่อก่อปัญหาใหม่ ยืนยันความโปร่งใส แต่ไม่ให้ตรวจสอบ แก้ปัญหาชาติด้วยการแต่งเพลง แก้ปัญหาด้วยความโมโห กู้กู้กู้มาหลายชาติล่าสุดเพิ่งกู้ญี่ปุ่น และเป็นหนี้สิบสิบล้าน อยู่ที่เจ้าที่ตำรวจจะต้องพิจารณาแต่ผมกล่าวเรียนอีกครั้งว่าในกรณีที่คุณโน้ตเคยพูดถึง นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรที่เป็นนายกรัฐมนตรีเขาพูดถึงในประเด็นว่า ถนนของน้องลี่ ประเทศซิดนีย์ก็คือประเทศออสเตรเลียแต่ไม่ได้พูดยาวถึงขนาดนี้ และเมื่อพูดยาวถึงขนาดนี้ก็จำเป็นจะต้องพิจารณา กราบเรียนอีกครั้งว่า ผมไม่ได้แจ้งความแต่ผมมาร้องเอาข้อมูลเหล่านี้เพื่อให้บชนโปรดพิจารณาถ้าบชนบอกว่าไม่ผิดอะไรเลยผมก็ผมก็ไม่ผิดก็ไม่ดำเนินการอะไรต่อ แต่ถ้าผิดก็คือดำเนินการการต่อผมก็มาเป็นพยานได้ หนึ่งก็คือผิดตามความเป็นจริงสองก็คือนำข้อมูลมาเป็นเท็จ เป็นความเห็นส่วนตัวของท่านผมก็เคารพพระท่านพลเอกประวิตร นะครับแต่ในส่วนหนึ่งก็นี่ก็นี่คือเป็นความผิดความคิดเห็นส่วนตัว ของผมเช่นกันและก็ผมเข้าใจว่าประเด็นนี้ผมไม่ได้ไปขัดแย้งกับพระท่านรองนายกเลยแต่ผมกำลังจะให้ความจริงของประเทศมันปรากฏ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเราไม่ยื่นอะไรเลยไม่มีสาระไม่สรุปอะไรเลยไม่มีเจ้าหน้าที่มาสรุปให้เลยก็แสดงว่ามันอึมครึม แต่ถ้าวันนี้ผมยื่นไปถ้าเจ้าที่ตำรวจบอกว่าไม่ผิดอะไรเลยทุกอย่างก็จบ
กราบเรียนคุณสนธิญามีฟังครับว่าแล้วเขาล้ออย่างนี้มาจนสิบสามเดี่ยวแล้วทำไมถึงเพิ่งจะออกมาแจ้งเขาล้อมาตลอดเลย
ผมไม่ได้ร้องเลยครับที่ผ่านมา
ก็ใช่ครับแล้วคือเขาล้อมาตลอดทำไมเพิ่งจะมา
หมายหมายถึงว่าใครร้องมาตลอดครับ
ล้อ ล้อล้อ
อ๋อที่ที่ผมกราบเรียนนะครับว่าอย่างกรณีของพระท่านนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรที่ผ่านมา เขาก็ล้อตรงประเด็นที่ว่า ถนนคอนอกลี่หรือ หรือ ประเทศซิดนีย์ ซึ่งของออสเตรเลียแต่ไม่ได้มากยาวถึงขนาดนี้ผมดูมาครับผมดูมาเลยนะครับว่าที่ผ่านมาเขาล้อรัฐบาลประเด็นไหนบ้างหนึ่งสองสามสี่ห้าเมื่อมาเปรียบเทียบกับในชุกในยุคนี้ในปัจจุบันนี้มันมาก มันก็เลยเป็นมันสิบห้าประเด็นที่ผมยกมา
ใช้โอกาสนี้ครับพูดอะไรกับคุณโน้ตอุดมหน่อยได้ไหมครับ
ผมผมรักผมชอบคุณโน้ตอุดมนะ และวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงกับคุณโน้ตอุดม แต่ที่ผมต้องการจะยื่นตรงนี้เพื่อให้ตรวจสอบ ว่าสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่กระทำผ่านมามันถูกผิดหรือไม่อย่างไร ก็ขอให้ดูคุณแอดคาราบาวเป็นตัวอย่างนะครับคุณแอดคาราบาวผมเคยยื่น ถอดถอนคุณแอดเมื่อสองปีที่แล้วออกจาก อะไรนะครับของกระทรวงวัฒนธรรม ศิลปินแห่งชาติตอนนั้นไม่เป็นข่าวแต่คุณแอดแกมายอมรับสารภาพ ผมกล่าวอีกครั้งหนึ่งว่าเราคนไทยเชื้อชาติไทยสัญชาติไทยเราเป็นพี่น้องกันอะไรที่ผิดก็คือผิดอะไรไม่ผิดก็คือไม่ผิดและผมไม่มีสิทธิ์ที่จะกลั่นแกล้งใครทั้งแต่ทั้งใดทั้งนั้นและผมรักโดยเบื้องต้นกับคุณโน้ตฝากความระลึกถึงไปถึงคุณโน้ต ด้วยนะครับว่าเรารักกันชอบกันแต่สิ่งนี้เป็นการกระทำในเรื่องของอุดมการณ์และความผิดถูกเท่านั้นเอง จึงกราบเรียนมาด้วยความเคารพ
หลังกรณีคุณศรีสุวรรณนะคะเห็นว่าคุณสนธิญาพูดถึงทักษะมวยของตัวเองด้วยแสดงว่ากลัวเหรอคะ
อ๋อผมเรียนจบวิทยาลัยพละศึกษาครับ
คือคือคือพูดถึงทักษะมวยเพราะว่าแบบเรากลัวเหรอหรือว่ายังไง
ก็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 วิทยาลัยพละศึกษานี่เขาจะสอนหมดหลักสูตรการต่อสู้เทควันโดอะไรก็ตามมวยไทยมวยสากลและมวยสากลต้องขึ้นต่อย ผมก็ต่อยมาแล้วสามสี่ครั้งแล้วผมก็น็อกทุกรายนะตอนนั้น แล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่ได้ไปทำอะไรเลยถ้าถ้าถามว่าตอนนี้จะให้ต่อยกันผมก็คงไม่เอาหรอกเพราะผมแก่เกินไปที่จะไปต่อยกับใครแล้ว
พี่ถามเลย
จากเหตุการณ์เมื่อวานต้องระมัดระวังตัวมากขึ้น
ถามเลยพี่ถามเลย
ผมระมัดระวังตัวมาตลอดเป็นสิบสิบปีแล้วเพราะเมื่อก่อนผมเคยยื่น ร้อง ให้ยุติการนำเข้าถ่านหินในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาคร และผมร้องจนกระทั่งศาลปกครองสั่งคุ้มครองชั่วคราว ขณะนั้นสมุทรสาครมีการฆ่ากันถึงสองสองศพเกี่ยวกับถ่านหินและทำให้บริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ เสียหายไปเกือบเกือบหมื่นล้านบาท ตอนนั้นผมก็หัวซุกหัวซุนไปหลายพื้นที่หลบอยู่ประมาณเกือบเกือบปี และก็ในหลายๆเรื่องขณะนี้ปัจจุบันนี้ก็มีเรื่องร้องเรียนของพี่น้องประชาชนที่ไทรน้อย โดนมีปัญหาในเรื่องของคอลลาเจนความเสียหายเกือบเกือบสี่ถึงห้าร้อยล้านบาทอยู่ใน ดี เอส ไอ และในเรื่องของการกู้ยืมเงินที่ไม่เป็นธรรมที่ผมร้องกองปราบหลายๆส่วนอยู่ ผมก็ต้องระมัดระวังตัวเป็นธรรมดา แต่ถ้ามีปัญหานี่ผมก็ต้องวิ่งก่อนอยู่แล้วประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สองถ้าเขามีปัญหากันผมก็ไม่เข้าเท่านั้นเอง ก็ผมต้องรักษาตัวผมด้วย
วันนี้ที่มามีความระแวงหรือว่ากังวลว่าจะมีใครมาก่อเหตุ
วันนี้ผมตื่นเต้นมากที่สุดตั้งแต่อยู่ที่บ้าน ตั้งแต่อยู่ที่บ้านเพราะผมเข้าใจว่าเหตุการณ์เหล่านั้นอาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้น แต่ผมมาในบชน.จะมีเจ้าที่ตำรวจ และน้องๆที่บชน.เขาทำงานค่อนข้างจะเข้มแข็งอยู่แล้ว ผมจึงมั่นใจว่าหน่วยงานนี้จะไม่เกิดเหตุการณ์เหล่านั้นเกิดขึ้น ก็ก็หรือถ้าเกิดเหตุการณ์เกิดขึ้น ตรงไหนก็ตามผมยินดีที่พร้อมจะน้อมรับ และผมก็จะไม่ตอบโต้เหมือนคุณศรีสุวรรณ เพราะว่าถ้าการเข้ามาทำงานตรงนี้ผิดถูกชั่วดีพี่น้องประชาชนทั้งประเทศจะเป็นผู้พิจารณา แต่การกระทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ตามที่รุนแรงฝ่ายไหนพรรคการเมืองไหนสนับสนุน ผมมั่นใจว่าประชาชนทั้งประเทศจะไม่ให้การสนับสนุนพรรคการเมืองนั้น ผมกล่าวไปถึงพรรคการเมืองนั้นด้วยว่าถ้าสนับสนุนการชุมนุมหรือความรุนแรงที่เกิดขึ้น ระวังนะครับการเลือกตั้งที่มาถึงห้าเดือนข้างหน้า ท่านประชาชนจะให้การสนับสนุนพรรคของท่านหรือไม่
พี่สนธิญามีอะไรฝากกำลังใจให้กับพี่ศรีสุวรรณไหมฮะในฐานะเพื่อนนักร้องเรียนด้วยกันนะครับ
ผมไม่ได้เป็นเพื่อนกับคุณศรีสุวรรณ รู้จักกันแค่ผิวเผิน การให้กำลังใจต้องให้กำลังใจในฐานะพี่น้องประชาชนคนไทยด้วยกันที่โดนกระทำ ก็ขอให้ท่านมีสุขภาพนะครับผมไม่มั่นใจว่านี้ท่านลุกขึ้นได้หรือเปล่าเพราะว่าการโดนต่อยนี่แรกๆจะไม่ค่อยเจ็บแต่หลังจากนั้นจากคืนหนึ่งนี่อาจจะ อาจจะระบมหรืออะไรพวกนั้น ขึ้นมาก็ได้แต่เท่าที่ทราบคุณศรีสุวรรณแกก็ออกกำลังกายนะ ก็ไม่น่าจะเจ็บปวดมากมายเท่าไหร่ ก็ก็ให้กำลังใจทุกฝ่าย ให้คนเราสามัคคีกันนะครับและผมวิงวอนว่าเราอยู่ในกรอบของกฎหมายเถอะครับสามัคคีกันเถอะครับเดินทางไปสู่การเลือกตั้งไม่ว่าฝ่ายไหนก็ตามสู้กันในระบอบประชาธิปไตยจะเป็นประโยชน์กับประชาชนมากกว่ากราบขอบพระคุณอย่างสูงยิ่งนะครับกราบขอบคุณครับน้องครับ
จะยื่นหนังสือใช่ไหมครับ
ครับพี่
ข้างหน้านี่ก็ได้ครับพี่
น้องเขา น้องเขาร่างกายใหญ่กว่าผมนะ แต่โดน เป็นอย่างนี้ท่านครับคือ ผมผมยื่นแค่การตรวจสอบเท่านั้นเอง
ยก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมายืนข้างผมพี่
ต้อง
เนี่ยมายืนตรงนี้ก็ได้ข้างผมข้างผม
มาห้ามผมได้ไง
เออมายืนข้างผมเลยอ่า
ผู้สมัครผู้ว่ากทม
อ่า
วันนี้วันวันนี้ไม่เหมือนเมื่อวานนะ
อย่าต่อยผมนะ
เออวันนี้ไม่เหมือนเมื่อวานวันนี้ผู้สมัครผู้ว่ากทมวรัญชัยโชคชนะมาเอง ด้วยความรักรู้จักกับคุณสนธิญา ความแตกต่างกันอ่ะ ผมเป็นผู้สมัครสสด้วย ความแตกต่างกันมันไม่ได้หมายว่าจะต้องชกต่อยกันเสมอไป
ไม่จำเป็นพี่
ท่านท่านก็จะมาร้องเรียนเรื่องคุณโน้ต ผมก็ให้
ผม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 มายื่นตรวจสอบข้อเท็จจริง
ตรวจสอบผมเองก็ให้กำลังใจเพราะว่านายกเป็นบุคคลสาสาธารณะแล้วก็ย่อมวิพากษ์วิจารณ์ได้
ขอบคุณพี่
แล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวสุดท้ายผมอยากจะเรียนถามท่านว่าได้รับหนังสือมอบหมายจากท่านนายกไหม
ขอบคุณท่าน
ไม่มี
ไม่อะ ผมสนับสนุนทุกท่านที่เป็นนายกที่ไม่โกงไม่ทุจริต
อ้าวมันคนตอบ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 ไม่ตรงคำถามแหละคือการ
ถ้าไม่นะถ้าถ้ามีให้นายกนี่ถ้านายกมอบหมายให้ผมนี่ผมแจ้งความส่วนตัวเลยอันนี้ไม่มี
อ๋อแต่แต่ตามหลักการไปร้องเรียนไปแจ้ง
ร้องเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริง นั่นเองครับพี่ขอบพระคุณนะพี่นะ
เราไม่ได้รับไม่ได้รับได้รับมอบหมายอ้าว
ไม่ไม่ไม่มี
เดี๋ยวจับมือหน่อยนิดหน่อย คือคืออย่างนี้ครับหวังว่าสองคนร้องเรียนก็คงจบแล้วไม่ว่าจะเป็นคุณอ่าเมื่อวานผมไปนะแต่ว่าผมไปที่เก่า ศูนย์ศูนย์ราชการเขาบอกย้ายมากองปราบ
พี่ไปผิดที่
สวัสดีคุณผู้ชม
คือผมไปมันไปรู้จักหมดทั้งคนต่อยและคนถูกต่อย
The Standard ค่ะวันนี้เราอยู่กันที่ กองบัญชาการตำรวจนครบาลนะคะคุณผู้ชม
ผมผมผมรู้จักหมด สองคน
ขอบคุณพี่
คุณ
เพราะงั้นผม
ขออนุญาตครับ
ศรีสุวรรณคุณ
ผม ผมผมขอเรียนว่าผมให้กำลังใจตลอดไป
สนธิญาสวัสดีนะคะเข้ายื่นหนังสือ
แล้วก็ถ้าตราบใดที่คุณประยุทธ์เป็นบุคคลสาธารณะ
ให้กองบัญชาการ นครบาลนะคะตรวจสอบกรณีข้อเท็จจริงเกี่ยวกับ
ย่อมวิพากษ์ วิพากษ์วิจารณ์ได้ เพราะฉะนั้นผมเคลื่อนไหวการเมืองมาสี่สิบปีแล้วมากกว่าคุณเยอะ
เกี่ยวกับ
การนี้
เกี่ยวกับ
ย้ายไปเอาย้ายไปอยู่ที่
ข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการแสดงเดี่ยวไมโครโฟน
กองปราบ
สิบสาม นะคะ
ต่อสู้ต่อไป ขอบคุณมากครับ
นะคะ
ขอบคุณครับน้องสวัสดีครับ
พี่พี่พี่แขกคิดจะตั้งการให้ดูใช่ไหม
คุณปริยาครับคุณปริยาแล้วเดี๋ยวรับใจวันนี้จะไปไหนต่อบ้าง เหรอ
วันนี้สิ่งที่แปลกตาวันนี้ สิ่งที่ มีตำรวจสายตรวจ
โทษโทษค่ะ นะคะคุณสนธิญานะคะ
คุณสนธิญานี่ก็ขับรถที่ขับมาคนเดียวเลย
คุณผู้ชมค่ะวันนี้เองเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะก็มี ในเครื่องแบบจำนวนมากนะคะมาดูความเรียบร้อย ถึงการยื่นหนังสือในครั้งนี้ค่ะ
ก็มาดูแลความเรียบร้อยนะครับ กองบัญชาการตำรวจนครบาลก็อยู่ในพื้นที่ของสนดุสิตนะครับในส่วนของบชนเนี่ยเขาจะมีตำรวจ
ในวันนี้นะคะคุณ
ที่ดูแลอยู่แล้วก็คืออปสนะครับ
คุณ สนธิญานะคะก็ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวเมื่อสักครู่นี้นะคะก่อนยื่นหนังสือนะคะคุณผู้ชมก็มีการยื่นหนังสือ เกี่ยวกับข้อเท็จจริงคุณสนธิญากล่าวว่านะคะ นี่นะคะคุณสนธิญากำลังจะขับรถออกไปจากกองบัญชาการตำรวจนครบาลค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้เวลา สิบนาฬิกาสามสิบสองนาทีนะคะก็คุณสนธิญาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่าเข้ายื่นเพื่อตรวจสอบการแสดงเดี่ยวไมโครโฟนครั้งที่สิบสามในสิบห้าประเด็นค่ะส่วนใหญ่ก็เป็นประเด็น ยกตัวอย่างเช่นการ แสดงเดี่ยวไมโครโฟนเกี่ยวกับมีการกล่าวถึงนโยบายยุทธศาสตร์ยี่สิบปีของพลเอกประยุทธ์นะคะรวมไปถึง การ แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการชุมนุม ด้วยนะคะ ส่วน คำถามที่ว่าก่อนหน้านี้คุณคุณสนธิญา ก็กล่าวว่าตนเองนะคะก็มีการร้องเรียน ในลักษณะนี้มาโดยตลอดนะคะในทุกยุคทุก รัฐบาลเลยค่ะคุณผู้ชม พร้อมกล่าวว่านะคะว่าการการ การแสดงเดี่ยวไมโครโฟนของคุณโน้ตอุดมนะคะในที่มีการล้อรัฐบาลก่อนหน้านี้มันไม่เท่ากับว่าการล้อ เดี่ยวไมโครโฟนครั้งนี้ของคุณเดี่ยวไมโครโฟนครั้งที่สิบสาม กับรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์นะคะ ส่วนกรณีที่คุณศรีสุวรรณนะคะ ส่วนกรณีที่คุณศรีสุวรรณนะคะโดนทำร้ายเมื่อวานนี้นะคะหลังจากที่เขายื่นหนังสือตรวจสอบเดี่ยวไมโครโฟนเช่นกันนะคะที่อปทเมื่อวานนี้นะคะก็คุณ สนธิญาก็ กล่าวว่านะคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นเป็นสิ่งที่ คนไทยส่วนใหญ่รับไม่ได้นะคะว่า มันมีความรุนแรงแล้วก็ไม่อยากจะให้เหตุการณ์ดังกล่าวเป็นตัวอย่างที่เกิดขึ้นไม่ดีในอนาคตนะคะ ตนเองนั้นสนับสนุนพร้อมบอกว่าตนเองนั้นนะคะก็สนับสนุนพลเอกประยุทธ์เพราะว่าพลเอกประยุทธ์เองเป็นคนที่ ซื่อสัตย์สุจริตและไม่คดโกงค่ะ สำหรับวันนี้นะคะคุณผู้ชมฝนขอจบการรายงานสดจากกองบัญชาการตำรวจนครบาลนะคะหลังจากที่คุณ คุณสนธิญาสวัสดีค่ะเขายื่นหนังสือต่อบชน.นะคะ ในวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามในวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ